สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม พี่น้องทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มาดูกิจกรรมยามเย็นของผมนะฮะ เปิดประตูแล้ว มาทำหน้าที่นะฮะ ตกเย็นทุกวัน สมุนวิ่งตามแล้วนะ ให้ดูนะฮะบรรยากาศ ยามเย็นบ้านหนองแวง อ้าวหมากม่วงเป็นหมากแล้วตัวนี้ หมากม่วงเป็นหมากแล้วพี่น้อง บ้านสวนนะครับ บ้านสวน มา ผมต้องมาทุกเย็นนะฮะ มาให้อาหารปลา อาหารหมานะฮะ ไอ้สองตัวนี้มันเฝ้าอยู่ นี่แหละครับ บ้านสวนนะครับ นี่ก็มีชิงช้าเด็กนะฮะ บ้านสวนบนเนื้อที่นะฮะ6 ไร่ 2 งานนะ ผมจะพาขับมอเตอร์ไซค์ไปดูก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง ผม ถ้าจะเดินคงไม่ไหวอะช่วงนี้ นี่กล้วยนะครับ คุณแม่ผมปลูกกล้วยไว้เยอะมากเลยนะครับ เฮ็ดอิหยังมันจะได้เป็นเรื่องกล้วยๆนะครับผม นี่มีแต่ต้นกล้วยนะครับ หน่วยมันเอาไปกินหมดแล้วครับพี่น้อง เหลือสิเหลือแต่หัวปีแล้วครับ กับต้นมัน โอ้ยเบิ่งบักฮุงบักฮุงบักฮุงดกเลยว่าบักฮุงต้นน้อยๆนึง พูดนะดกเป็นดกพี่น้อง ตัวเนื้อครับที่จะฮอดสุดกำแพงหมดเด้อครับสีขาวหมดเด้อ แล้วมีสาบัวเด้อครับสาบัว สาบัวไว้เซลฟี่ เหนื่อยไหมวิ่งตาม สมุน มาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆนะครับ ไปลูกไปไปเรื่อยไป มันก็เลยจะเหยียบพวกแก ไปทำไม พูนไปมองบ่อปลาพูน มันก็บ่อปลาด้านข้างนะฮะ จอดแล้ว ไม่รู้ได้ยินเสียงเสียงมอเตอร์ไซค์ ครับ ยามเย็นก็จะเป็นช่วงที่ผมผ่อนคลายสมองนะครับ พักผ่อนนะฮะหลังจากปิดร้านทำงาน พอได้มาให้ อาหารปลาเบิ่งปลาเบิ่งหมาเบิ่งต้นไม้นะครับ พอได้คลายเครียด ธรรมดาครับ วัยรุ่นทุนธนาคาร <laughs> อิหยังก็มีแต่กู้ครับบ่มีเงินเจ้าของดอกมีแต่กู้อย่างเดียวโอ้พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน งามนะทางนั้น เดี๋ยวมาดูครับผมจะให้อาหารปลา มาดูว่ามีปลาเยอะไหม ปึ๊บ ชานมหลบลูก โอ้ยปลามาดู หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน ปลาสลิด อันคล้ายๆกับบ้านเฮา คล้ายๆ ฮ้องคล้ายๆปลาขี้เดือดนะครับ คือกันเลยกับปลาขี้เดือด ผมก็เลี้ยงปลาเข็งนะครับ ปลานิลนะครับ อยู่ในนี่เยอะนะครับ พยายามจะเลี้ยงปลาที่มันกินพืชนะครับ เพราะว่าคันปลากินพืช เฮาสิเห็นปลาน้อยหลายครับ มันสิแพร่พันธุ์หลาย คันเฮาเลี้ยงปลาดุก ปลาข่อ ปลานาง ปลาหยังจั่งซี้ครับ ปลาตองไปจั่งซี้ อันลูกปลามันบ่เหลือครับ มันก็สิกินกันหมด ว่าเลี้ยงแต่ปลาซุมนี้ครับ มันเลยเหลือหลาย เห็นบ่ครับ พอได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย หาแนวมาแก้จักป๋องสองป๋องพอดีครับ บรรยากาศ <laughs> อันนี้ก็ลูกกับอ้วนอัว โมโม่กับชานม ผมก็เป็นมือใหม่อยู่เด้อครับเด้อ อาจจะเว้าบ่ถูกแหน่ เว้าจั่งใดล่ะ เว้าบ่คล่อง บ่ท่องอยู่ครับ ยังใหม่อีหลี บ่เคยเลยล่ะ เดี๋ยวมีแต่เว้ากับลูกค้า ขายของธรรมดานะครับ มาเว้าอยู่ผู้เดียว ลายอยู่ผู้เดียวนี่ก็ยังบ่เป็นปานใด ไคแหน่แต่ด่าเมีย <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศวิวดีๆนะครับ ยามมื้อแลง พาย่างไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศแบบนี้หาบ่ได้ง่ายๆเลยครับ คันผู้ใดอยู่ในเมือง อยู่ในแบบว่ากลางเมืองนี่ ห่วย นาเนอเขาเจ้าก็บ่ค่อยเห็นเด้ มันคือบ้านนอกเฮา บ้านนอกเฮานี่เห็นวิวมันงาม พระอาทิตย์ตก กล้องก็เปลี่ยนมุมยากๆนะ โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ท้องฟ้าสวยงามพุ้นนะ ไปสองตัวจะพาไปกินข้าว ไป ต่อไปให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ปลาเสร็จแล้ว เราก็จะไปให้อาหารสองตัวนี้ ไปลูกไป หมาผมบ่ได้ดุเด้อครับ แต่ว่ามันหวงแต่เจ้าของซื่อๆ โอ้ย จอดรถ ไป ชานมมาถึงก่อนเลยนะ ไปลูกไป ก็สิให้อาหารหมาแล้วครับบาดนี้ มุมหมาอยู่ เมื่อกี้มุมปลา ไหนลูกนะ อันนี้ก็เป็นอาหารเม็ดนะครับ ผมบ่ได้เลี้ยงอาหารแบบข้าวคน เพราะมันเอายาก หนึ่งถ้วยบรรจุ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ หมูหมูอ่ะ กินหลายๆ นับมื้อใหญ่ออก ใหญ่ออก ปานเจ้าของโลด มาก็ได้ สายพันธุ์อเมริกันบูลลี่นะฮะ โอ้ ลืมเบิ่งต้นไม้หลังบ้าน บรรยากาศยามเย็นเนาะ น้องผู้ใดอยู่ในเมืองอาจจะบ่เห็น ผมก็เลยถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ผู้ใดฮู้บ่ครับว่ากล้วยด่างแบบใด นี่เขาว่ากล้วยด่าง ผมก็เป็นบ้าซื้อมานำเขาคือกัน นี่ ก็บ้าแต่ตอนมื้อซื้อครับ ปลูกแล้วผมก็เสยคือกันแหละ <laughs> ลืมคาว นี่มันมีทีเด็ดอยู่ข้างหลังบ้าน นี่พี่น้องจะว่าต้นอีหยังนี่ ใบหยังเอา ใบหยังเอา ให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับ <laughs> อ่ะ บรรยากาศยามเย็น ตกแลงแล้วพากันกินข้าวแลงกับหยังน้อ ทางนี้ออกจากนี่ไปผมจะไปเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินแล้วนะครับ เพิ่นจ่มว่าจะกินสปาเกตตี้ ก็สิไปตั๊วเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นกิน ลูกชายเทวดา เอา มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ พ่อแม่พี่น้องมีหยังที่จะแนะนำผมเรื่องเกี่ยวกับคลิปได้เด้อครับ ว่าผมควรที่จะถ่ายแบบใด ลักษณะไหนนะครับ ที่ทุกท่านอยากชม เพราะว่าผมกะมือใหม่คือกันนะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจได้เด้อครับผม สวัสดีครับ